พนักงานเงินเดือนรับเงินสดกู้คอนโดไม่ผ่านฟังคลิปนี้ให้จบมีโอกาสกู้ผ่านแน่นอน มีเพื่อนหลังไมค์มาเลยนะ บอกว่าช้ำอกช้ำใจกับการเป็นพนักงานเงินเดือนและรับเงินสด กู้ธนาคารเขาบอกว่าไม่สามารถพิสูจน์รายได้ได้ แต่จริงๆแล้วเราบอกให้ก่อนนะว่า ไม่ได้ติดที่เครดิต หรือไม่ได้ติดที่รายได้เราแต่ติดเรื่องเอกสารหลักฐานที่จะให้ธนาคารเขาเชื่อถือได้ว่าเราอะมีเงินเดือนทุกเดือนสม่ำเสมอ อย่างแรกที่ต้องทำเลยคือ 1. ต้องเดิน statement ให้ธนาคารเห็นวิธีง่าย ๆเลย รับเงินเดือนมาปุ๊บ รับมาเท่าไหร่ให้เอาทั้งก้อนไปฝากเข้าบัญชีธนาคาร และพยายามให้เป็นวันเดียวกันทุกเดือน เช่น ทุกวันที่ 5 ทุกวันที่ 5 ทุกวันที่ 5 แล้วก็ระวังนะอย่าแอบสอดไส้แอบจุ๊บแอบซิปออกไปก่อนนะ รับเงินเดือน 15,000 บาท ก็เอาไปฝาก 15,000 บาท อย่างที่ 2 ดูประกันสังคมของเรา ถ้าใครเป็นพนักงานเงินเดือนรับเงินสดและเข้าประกันสังคมมาตรา 33 นะ เราบอกเลยว่าสามารถไปคัดรายงานนำส่งเงินสมทบประกันสังคมมาเป็นเอกสารยืนยันกับธนาคารได้นะว่าเรามีเงินเดือนเท่าไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้น เงินนำส่งประกันสังคมเนี่ยจะประมาณ 5%ของเงินเดือน เช่น ถ้าเราจ่ายเงินสมทบเดือนละ 750 บาท ก็คือคูณ 0.05 ก็เท่ากับเรามีรายได้ฐานเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ 15,000 บาท อันนี้คือฐานเงินเดือนที่เราสามารถนำมาอ้างอิงกับธนาคารได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เข้าประกันสังคมมาตรา 33 ต้องมาข้อต่อไปเลย คือ ทุกสิ้นปีให้ไปยื่นเสียภาษีบุคคลประจำปี แล้วนำแบบยื่นเนี่ยมาแสดงกับธนาคารได้เลยนะว่า เรามีรายได้มาจากนายจ้างคนนี้ในระยะเวลา 1 ปีเนี่ยเรามีรายได้เท่าไหร่ และไม่ต้องกลัวนะการเสียภาษีเนี่ยบางคนเนี่ยฐานภาษีเนี่ยยังไม่ได้เสียเงินนะ เพียงแต่ว่าเป็นการที่เราไปแจ้งกับกรมสรรพากรว่าฉันเป็นคนมีรายได้ โดยมีรายได้มาจากนายจ้างคนนี้ ก็สามารถเอาเอกสารเนี้ยมายืนยันมาเป็นหลักฐานกับธนาคารได้ และถ้ายังไม่มั่นใจนะ สิ่งสุดท้ายซ้อมผ่อนไปเลยจ้ะง่ายๆ ไปเปิดบัญชีเงินฝากประจำนะ แล้วก็เอาเงินเนี่ยเข้าบัญชีทุกเดือนทุกเดือนให้ใกล้เคียงกับค่างวดที่เราตั้งไว้ เช่น เราตั้งใจจะผ่อนค่างวดเดือนละ 5,000 6,000 หรือ 10,000 บาท เอาไปฝากทุกเดือนทุกเดือน พอครบ 12 เดือนปุ๊บ มันเป็นหลักฐานให้ธนาคารเห็นว่า เราเป็นคนที่มีวินัยทางการเงิน แล้วก็มีศักยภาพในการผ่อนธนาคารได้ และที่สำคัญยังมีเงินก้อนนี้เป็นเงินสำรองไว้รอผ่อนในอนาคตได้ หรือจะเอาไปเป็นเงินดาวน์คอนโดในอนาคตก็ได้เช่นกันทำง่ายๆแค่ 4 ข้อนี้นะ พนักงานเงินเดือนที่รับเป็นเงินสดที่ธนาคารบอกไม่เข้าเกณฑ์ เราก็สามารถที่จะมีโอกาสยื่นกู้ผ่านเหมือนกับอาชีพอื่น ๆ ได้เช่นเดียวกัน ใครมีอะไรสงสัยนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะไปหาคำตอบเกี่ยวกับสินเชื่อมาให้